เกม FNAF 2 คืน 6 นะครับ เพราะว่าภาค 1 คืน 6 ผมเพิ่งผ่านไปเองนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้มันเป็นยังไง เพื่อนผมบอกว่า ถ้าผมผ่านคืน 6 ภาค 2 จะได้ภาค 3 เออ ใช่ใช่ มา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 เริ่มเริ่มเริ่ม ไม่ฟัง
Hello.
แอะแอะโอ้ยมาทำไม เราจะ อย่ามาอย่ามา มาตอนไหน โอ้ ชิ โอ้ my god มันมาแล้ว เฟรดดี้ใจเกเร มันก็รู้อะไรเลยเอาชีเดน เดน เดน โอ้ยเกือบตายรอบสอง โอเค
Hello.
อย่ามา มาตอนไหนวะ <sighs> Try again เฮ้ย ก็ว่าเล่นดีแล้วนะ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วผม กล้องก็เยอะจัด ไอ ผมติดแค่ปั่นไอ้นี่แหละ อย่างอื่นไม่ติดเลย โอ้ย ไม่ตาย ผมตายละ ลาก่อน Everybody เฮ้ย ไม่ตาย รอดได้ไง โอ้ย จบแล้วครับ ลาก่อย เกือบเดท อุ้ยเกือบเดท ไม่หยุดได้ ไป จังหวะนี้ก็ เฮ้ย ตัวอะไรอะ อะไรเนี่ย เฮ้ย กด เดี๋ยวฟ็อกซี่มันมา โอ้ย ฟ็อกซี่มันฆ่ากูแน่ มาจุก โอ้โห แล้วเฟรดดี้มันตาม โอ้โห ตายแล้วทีนี้ อย่า ฟ็อกซี่ โน มาสิ no ว้าวโอ้ยเสียงค่อนข้างดังมาก ไปให้หมด ตายละ ลาก่อน everybody เลิกเล่น อีกรอบหนึ่ง เพื่อ FNAF 3แล้ววันนี้ผมต้องมาเต้นที่งานโรงเรียนด้วยนะครับ ซึ่งไม่มีใครอยากดูเต้นหรอก ถ้าบอนนี่มาต้องป้องกันยังไง ทอยบอนนี่ วันนี้ก็ปั่นยาวๆเลย มา เจอหน้าไหน ว่ามา กี่สิบหน้าทศกัณฐ์บลาบลาบลามาเลย อีกเสียงบอลลูนบอยอีกรอบนึงก็คือมันมาแล้ว รอบนี้เอาจริง ไป เย่อย่างนั้นแหละ บักเข็มเมอันโนเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เฮ้ยยังรอดอยู่ ไม่อย่าเพิ่งมา ไม่ต้องมาแล้ว เดี๋ยวตาย โอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งมาบักหำ เดี๋ยวให้ฉีกหำขาดเลยอีบอลลูน โอ้ ไปเถอะ ไป You don't know อะไรกับมีเลยว่ามีเก่งแค่ไหน อู้เกือบตายอันโห โอ้มึงตายไหม อย่าตาย ไม่อยากเล่นแล้ว มาเลย เฮ้ย มาตอนไหนเนี่ย โอ้ชิกะฉันกินนมเด้งดึงเด้งดึง เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแคปแคปแคป อย่าเพิ่งตาย โน แคปไม่ทัน โน ไปละบาย